สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับ นี่เราก็มาพา น้องนนท์ไป ร้านหม้อน้ำครับไปถอดหม้อน้ำล้างครับก็เดี๋ยวรอมันไปอาบน้ำก่อน เนี่ย ไม่รู้เท่าแก่ทำอะไร <laughs> มันแฉะนะครับ เซบอยไปด้วยบ่ นี่ฮะ น่าจะแฉะนะครับก็เลยต้องโกยออกครับ อุ้ยเตนเกือบต่อยหน้า อุ้ย ดูนี่ เกือบต่อยหน้าผมเมื่อกี้บินมาเกาะหน้าเฉยเลย โอ้ หยับ น่าจะโกยแล้วก็เอารถไถมาปาดนะครับ ให้มันหายแฉะเนาะ เมื่อคืนเขานอนเปลกันตรงไหนจ๊ะ <laughs> มันบอกสิบนาทีฝากดับเครื่องเลยนะ อืม ควันไหม เขานอนเปลกันตรงไหนจ๊ะ ตรงผูกกระเต็นท์เลยบ่ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำงานนะครับอาจารย์ชูยังไม่มานะ มันแฉะด้วยแหละนี่โอ้ ต้องตากไว้สัก สองวันแล้ววะ <laughs> ดินนี่ โอ้ย ไอ้โต้ง ลูกพี่ไม่อยู่ระวังโดนต้มนะนี่ อาจารย์ชูไม่อยู่เดี๋ยวโดนต้มเลย เนี่ย ขอหม้อน้ำล้างครับหม้อน้ำน่าจะตันเลยเนาะ มันพัดลมก็ไม่ฟรีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันร้อนตามร้อนตามตีนเลยนะเวลาเหยียบ แล้วก็ไปเจ้าหัวโล้นเรานะครับ เดี๋ยวพานนท์ขี่เจ้าหัวโล้นไป ต้องเลี้ยงข้าวแล้วนี่ข้าพาไปนี่ เนี่ย โอ้ เท่าแก่ลอกนาได้เสมอเลยนะนี่ดูฝีมือเนาะ จอดครับจอดพี่น้องจอดอุ้ยอันนี้เกียร์รถไหนเนี่ย อ๋อ ผมขี่เกียร์เครื่อง เครื่องของไมโครอ๋อเครื่องคันนั้นเหรอ เครื่องสองร้อยบ่อ๋อ นี่ยังวะ เครื่องรถไหนวะ อ๋อเออเครื่องสองร้อย ไมโครเยอะแยะเลยครับ รอนนอาบน้ำเนาะ ก็ออกไป กี่นาทีแล้วเราไม่ได้นับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอนนท์อาบน้ำไปหนึ่งครับพี่น้อง เราไปดูเสียบอยยังไม่ตื่นบอก ตื่นแล้วระดับเสียบอยแล้วเนาะ <laughs> พี่บอย <laughs> โอ้ก็ให้มันเกาะกระแสคนดังบ้างวะเออ
เกาะกระแสคนดังที่ไหน
ไปรถไปรถใครไปรถพี่นะหรือไปรถผม
ไปไหน
พายนนท์ไปรังมะนาว
ไปหมดเลย
ไปสามคันเลยนะ
เออ
เฮ้ยเจ๋ว ให้เขารู้ว่ามาเป็นทีมไง
ไปถึงก็ไปปิดหน้าร้านเขาเหรอเอาพี่โค
อืม แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปอู่แล้วครับไปอู่ไปถอดหม้อน้ำเนาะ ไปถอดหม้อน้ำเดี๋ยวผมไปล็อกรถผมก่อน นี่ครับ นอน นอน เอารถพี่บอยไปเนาะ รถพี่จอดไว้นี่แหละ เราไปล็อกรถกันนะครับพี่น้อง เราก็จะเดินทางไปร้านหม้อน้ำนะครับ ล็อกรถล็อกรถ เอาแมสก่อนเออ แมส is generation yes ครับตอนนี้เราก็จะเดินทางไปล้างหม้อน้ำครับพี่น้อง อุ้ย เอ้ย <laughs> รถสูงยังครับพี่
ฮะ
เอา มีโน้ตบุ๊กตั้งสามเครื่องอะรถเนี่ย
ไม่ โน้ตบุ๊กทั้งสามเครื่อง
ดูดิ ไปพี่น้องเราก็จะเดินทางมาอ่ะ
อะไร
เท่าแก่ให้เบิกยัดเยียดเอง
ฮะ
เท่าแก่บอกว่าก็พี่เบิกสาม พี่เบิกสามร้อยไง พี่เบิกสามร้อยเอาไว้ติด
ผมก็เบิกเจ็ดร้อยป่ะ
เออ
เออจ้ะ
เท่าแก่ว่าที่เห้ลือให้นนให้นมจดเด้อให้มันเบิกเลยเจ็ดร้อย
โอ ยับจนา
พี่เบิกสามร้อยให้มันเป็น
ว่ายิ่งเอาเงินออกไปยิ่งได้ใช้
พี่เบิกสามร้อยให้มันเป็นห้าร้อย กับอันอันที่เบิกก่อนหน้านั้นสองร้อยแค่พี่น้องเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ ร้าน ซักอบรีดนะครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไปไปไหน
เปิดเพลงฟังอ่ะ
เดิน โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวก็ ไปเจอกันคลิปหน้าครับก็คลิปต่อไปเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวไปดูช่างเขาถอดหม้อน้ำกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
เอาให้ถ่ายไหม
หืมทำไมจะถ่ายไม่ได้ อ้าวทำไมมันเดินหอบอ่ะ
เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วแรงอ่ะ จริงไหม ทำเอาเนี่ย
ก็ทำกันมานาน เหมือนรถเกี่ยวไม่มีใครทำ
เออ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวตามชมคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวไปดูช่างถอดกัน